วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะว่ารถจอห์นเดียร์ของเราเนี่ยแต่ละรุ่นเหมาะกับงานอะไรบ้างนะคะ ตัวแรก 3036E ตัวนี้เป็นรถที่เหมาะกับไร่นานะคะ เพราะว่ามีน้ำหนักที่เบาแล้วก็ตรงเพลานะคะ เป็นเพลาตั้งค่ะ เพลาตั้งข้อดีของมันก็คือจะกันน้ำนะคะ กันดินกันโคลนอันนี้ก็จะเหมาะมากกับงานนานะคะ ทุกสภาพดินเลยงานนาแห้งงานนาเปียก แล้วก็มารุ่นนี้เป็น 5050E รุ่นขายดีแบบขายดีมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเหมาะกับงานไร่นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 50 ไร่ขึ้นไปถึง 100 ไร่นะคะตัวนี้นี่ถือว่าดีมากๆเรามารุ่นต่อมาเป็น 5075E ตัวนี้เป็นตู้แอร์นะคะ ข้อดีของมันเลยก็คือไม่ร้อนนะคะ ขับสบายทำงานได้เลย ใช้งานในงานไร่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเพลาตรงนะคะ ไม่ใช่เพลาตั้งเหมาะกับงานไร่อ้อยรุ่นต่อไปนะคะของเราก็คือ 5090E 90 แรงม้าจอห์นเดียร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นงานไร่เหมือนกันนะคะ งานไร่อ้อยเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ 100 ไร่ขึ้นไปได้เลยนะคะ ข้อดีของมันก็คือถ้าลูกค้ามีตั้งแต่100 ไร่ขึ้นไป 200 ไร่ 300 ไร่นะคะ ก็จะประหยัดเวลาทำงานได้รวดเร็วนะคะ ประหยัดต้นทุนประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยนะคะ ทุ่นแรงไปได้เยอะเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามพูดคุยกับเราก่อนได้เลย CLM เทคโนโลยีนะคะ ทัก inbox มาได้เลยหรือว่าโทรมาปรึกษาถามคำแนะนำจากเราก่อนได้เลยนะคะ ใครที่สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะคะ ติดต่อเรามาได้เลยที่บริษัท CLM เทคโนโลยี รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ลุยเต็มพิกัดจัดหนักทุกสภาพดินค่ะ